Now what?
ตัวอักษร จอจาน ในความคิดของคุณ คืออะไร อีกครั้งหนึ่งนะครับ จอจานในความคิดของคุณคืออะไร เชิญครับ
Test ค่ะสำหรับตัวมิวนะคะ จอจาน มิวคิดว่าเป็นจรรยาบรรณค่ะจรรยาบรรณในความเป็นนางงามของมิวค่ะ มิวรักที่จะประกวดนางงาม มิวก็จะต้องมีจรรยาบรรณในการที่จะซื่อสัตย์กับตนเอง เสียสละประโยชน์ส่วนตัวมาก่อนประโยชน์ส่วนรวม เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ มิวค่ะ มิวพร้อมที่จะเป็นมิสแกรนด์ศรีสะเกษเพราะมิวมีจรรยาบรรณ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของเธอครับ
นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่วัน ในความคิดของคุณคำว่าวันคืออะไร เชิญค่ะ
ค่ะ นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่วัน ในความคิดของฝ้ายคือคำว่าวันในภาษาอังกฤษแปลว่าหนึ่งและคำว่าหนึ่งฝ้ายจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างที่เกิดขึ้นในประเทศเราจริงค่ะ 1. เวที MissGrandThailand เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย 2. การถ่ายทอดสดแบบ 100%ทางช่องวัน 31 และเวทีมิสแกรนด์อุดรสกลนคร จะยืนหนึ่งในภาคอีสานอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ